โอ้ลำไยสวยมากเลยค่ะ
ใช่
อืม
อุ้ยเนี่ย เรามาดูลำไยกันนะสวยมากขนาดเนี้ย
วันนี้เรามาเยี่ยมชมสวนนะคะ แล้วเราก็มาเจอกับเจ้าของสวนค่ะ สวัสดีค่ะพี่ พี่ใช้อะไรยังไงคะลำไยถึงได้สวยแล้วก็ใหญ่ขนาดนี้คะเนี่ย
ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ PSK แหละค่ะ
อืม ใช้อะไรยังไงบ้างคะ ใช้ตัวไหนบ้างคะ
ก็ใช้ฝาฝาส้มเนาะก็
ตัวไคโตซาน
ใช่ค่ะแล้วก็ฝาเขียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้แคปซูลเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช้อะไรยังไงคะปริมาณ
ก็ตอนแรกก็ใช้ตั้งแต่ทำทำเตรียมต้นเนาะ
ตั้งแต่เตรียมต้นเลย
เตรียมต้นยันเก็บอะเนาะก็เตรียมต้น
อืม
เตรียมต้นเนี่ย
เตรียมต้นสะสมตาดอก ยันเก็บเลย
ใช่ค่ะ
โอ
ใช่ค่ะ
้ สวยมากเลยนะคะ ลูกขาวสวยมากเลยค่ะ อันนี้ผิวนี้นี่ ตีตั๋วไปจีนเรียบร้อยเลยนะคะ ไม่ตกขบวนเลยสักเม็ดค่ะ สวยมาก
ใช้ใช้ใช้ร่วมกับ
โดนมือไม่ได้
พี่แล้วพี่ได้ใช้ร่วมกับปุ๋ยยาเคมีอะไรบ้างไหมคะ
เอ่อ
ก็ใช้บ้างค่ะแต่ใช้ลดปริมาณเนาะ
อืม ก็ลดปริมาณ
ใช้ส่วนน้อยนะ
ใช้ส่วนน้อยค่ะ
ใช้เป็นส่วนน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่เราใช้ตัวนี้มาตลอด
ใช้มาตลอด
พอเรามั่นใจเนาะว่า
ใช้มากี่ปีแล้วคะพี่
เอ่อตั้งแต่รู้จัก PSK มาก็ตอนนี้ก็ ปีนี้เข้าปีที่สองปีหน้านี่แหละค่ะ
อืมปีนี้ปีที่สองแล้ว
เพราะว่า ใช่ค่ะ
อื
สวยมากเลยนะคะดูดิค่ะ
ม แต่ทำออกมาได้คุณภาพมากเลยนะคะ
ลูกเสมอเป๊ะ
สวยใหญ่มาก
ในช่อนี้มีลูกน้อยอยู่
อืม กี่วันฉีดปุ๋ยฉีดยาทีคะเนี่ยพี่
โอ้ อันนี้ฉีดก็สิบห้าวันฉีดอะค่ะ
สิบห้าวันฉีดที
แต่ว่า ใช่ค่ะ แต่บางครั้งก็ถ้าฝนตกเนาะฉีดไม่ได้ก็สี่สิบวันฉีดก็มี
ลากไปถึงสี่สิบวัน โอ้
ใช่ค่ะ
แล้วไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ ตอนแรกก็นึกว่ามันจะมีเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยมีเวลาจะวิ่งดูสวนเนาะ
จ้ะ
จ้ะก็เลยก็ฝนก็ตกด้วยก็เลย ลูกน้องก็เลยบอกว่า เจ๊เชื้อรากินของเราแล้ว ก็เลยมาดูโอ้ยังรอด
อืม โอ้ยังรอดมาได้
ใช่ค่ะ
แล้วหนาวนี้ที่ผ่านมาที่เริ่มต้นหนาวที่ช่วงต้นเดือนที่หนาวจะจัดเป็นอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีเป็นเลยค่ะ
ไม่มีเป็นอะไรเลยไม่สะดุ้งหนาว
ใช่ค่ะ
ลูกก็ยังขยายใหญ่เหมือนเดิมสวยเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
โอ้ดีมากเลยค่ะ
แล้วเมื่อกี้
ไม่มีเชื้อราเลยนะคะ
เมื่อกี้เข้ามาได้แอบได้ยินเจ้าของสวนบอกทำแบบคนขี้เกียจนะคะ ดูนะ
ใช่
ขยันมากไม่ดีนะคะ ของใช้สินค้า PSK เราอะ
แล้วมันต้องใช้ยาแพง
ต้องแบบ
พี่เขาบอก
ด้วย
ใช่ค่ะ
ขยันมากเดี๋ยวเปลืองใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ ขยันมากเปลือง นานๆฉีดที
อืม ขนาดนานๆฉีดทียังใหญ่ยังสวยขนาดนี้นะคะ อืม
มาค่ะ
เดี๋ยวไว้เราไปเจอกันอีกทีส่วนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
รวยด้วย
แห้งนะหนู
ไม่พอ
ไม power six เยี่ยม
อีกรอบนึงไม่ได้
ได้ได้
ใช่อ่ะ